วันนี้มากับเหยื่อของใคร
เหยื่อน้าตาย
น้าต่ายป่าโมกเหรอ
น้าตายแผลกระดิ่ง
เอา
เหยื่อนี่ก็
อ่าน้าต่ายใส่กระดิ่งนะครับ ก็ผสมมาอะไรมั่งเนี่ย
มันมาถึงก็ผสมใช้ได้เลยผสม
เพียวเพียว
เออผสมของน้าตายเขียวๆผสมน้ำหน้าใหม่ใช้ได้เลย
โอเค ลักปีดลักปีด มา เบ็ดเล็กด้วยครับ โอ้ยกได้ครับ ติดสองตัว <laughs> ปลาทูครับผม <laughs> กำมังโบกับตะเพียนน้อยนะครับ
บอกปลาฟังนี้อีก
โอ้ย มีเบ็ดอีก ตะโกกนะครับ
ปลาอะไร
โคตรสร้อย <laughs> โอ้โหสร้อยตัวเบลเลอร์เลยครับ
โคตรใหญ่อะ
ใหญ่ใหญ่ ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็พบผมเหมือนเดิมครับ
ข้อกันไกลใน
เอพริลฟิชชิ่งครับผม วันนี้ก็พามา ตกปลาหน้าดินครับ ทีแรกก็ว่าจะยกปลานะครับปรากฏว่า ไม่รอดนะครับ ออกไปยกมาก็เท่าที่เห็นนะครับผลงานไม่มีเลย มีแต่ป๊อกๆครับมีคลิปแรกที่จะดีหน่อย
ช่วงนี้ปลายังไม่กิน
เออปลายังไม่ค่อยกัดครับก็เลยหยุดไว้ก่อน คลิปยกปลา stop ไปสัก ครึ่งเดือนอ่ะ สักเดี๋ยวรอกลางๆธันวาค่อยว่ากันใหม่ครับ ช่วงนี้ลมแรงจัดด้วยแล้วก็ยังไม่หนาวนะ เออ
แล้วก็คงไม่หนาวด้วย
เออมันไม่หนาวแล้วมันก็ร้อนด้วย นี่ครับตอนนี้ก็อยู่กันที่คลองรางดอนทอง วันนี้อยู่ที่หมายกอไผ่นะครับ ใกล้ๆอ่า
อืมหลังโรงเรียนหลังนั้น
อ่าใกล้ๆโรงเรียนลำลูกบัว นะครับ โอเค หมายนี้ยังไม่เคยมาลงตกเลยครับ
เคย คลิปที่เอามาลางทองนี่เราฝั่งนู้น
เคยตรงไหน เฮ้ยฝั่งนู้นก็ฝั่งนี้สิ
ฮะ
หมายนี้ตรงนี้
อ๋อ
<laughs>
แค่ฝั่งตรงข้ามกันแค่นั้นแหละ
เอามาคนละหมาย
อ๋อ
วันนี้มากับเหยื่อของใคร
เหยื่อน้าตาย
น้าต่ายป่าโมกเหรอ
น้าตายแผลกระดิ่ง
เอา
เหยื่อนี่ก็นี่
อ่าน้าต่ายใส่กระดิ่งนะครับ ก็ผสมมาอะไรมั่งเนี่ย
มันมาถึงก็ผสมใช้ได้เลยผสม
เพียวเพียวเพียว
เออผสมของน้าตายเขียวๆผสมน้ำหน้าใหม่ใช้ได้เลย
โอเค ไปดูสภาพหมายก่อน นะครับก็หมายนี้จะมีกอไผ่นะครับ อยู่ข้างบ้านนะครับข้างบ้านอ่า เขาเรียกทรงอะไรไม่รู้นะครับฮะ โอเค ด้านหน้านี้จะมีราววางคันไว้แล้วนะครับแสดงว่ามี คนมาตกเป็นประจำครับ น้ำน้อยนะครับ น้ำแห้งเลย ก็เดี๋ยวลองตีดูนะครับลมแรงด้วย เดี๋ยวเตรียมตัวกันครับ อันนี้ก็จะเป็น ตะกร้อวิ่งนะครับเบ็ดห้อยท้ายสองขอ กี่คัน
สองขั้น
สองคันครับ ของผมก็ใช้ตะกร้อตายนะครับเบ็ดสองตัว ขี้เกียจผูกนะครับ
<laughs> ประเด็นคือเกียรผูก
ครับนี่ครับเหยื่อน้าต่ายนะครับ
จริงๆมันจะมีสติกเกอร์
อ่า
แต่นี้ได้จากเข่าเลย ถ้าเกิดซื้อจากร้านมีสติกเกอร์แต่นี้ได้จากเข่าเลยตอนนี้ เขาไม่ได้ติดสติกเกอร์ไงอันนี้
อ๋ออันนี้ ได้จาก ที่น้าต่ายโดยตรงเลยนะ
อืม
โอเคก็เดี๋ยวผสมน้ำนะครับปั้นตะกร้อจะเป็นเกี่ยวโฟม
มันเป็นชั่วโมง
ก็อันนี้ต่อ ทิ้งหน้าหน่อยนะครับ
กันตก
เผื่อเผื่อจมโคลนนะ
อืม
เราไม่รู้ว่ามันโคลนมัน ลึกหรือยังไง
แต่ก็วิ่งต้องต่อ
ตั้งกล้องไกลหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นถนนนะ เผื่อรถเขาวิ่งไปวิ่งมาขี้เกียจหลบนะครับผม ครับเมื่อกี้คันที่สองจากซ้ายมือนะครับ มีอาการกระตุกกระตุกนะครับผม ตะเพียนนะครับผมแต้มแรก <laughs> มาแล้วแต้มแรก ครับก็เดี๋ยวเราจะย้ายไปตรงมะขามเทศนะครับ ทีแรกตรงนั้นมีคนอยู่ครับก็ทีนี้ก็เขาไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปประจำที่นั้นนะครับผม ก็จะเก็บเบ็ดนะครับ เดี๋ยวมีปลากินอยู่ เป็น ตะเพียนเล็กๆนะครับ โอเคครับเราก็ ย้ายมาตรงตรงต้นมะขามนะครับที่เคยมาตกชะโดนะครับ ที่แรกมามีคนอยู่นะครับ ที่ว่าจะตกตรงนี้เพราะว่ามันมีหน้าท่อครับน้ำมันไหลออก เนี่ยนะครับ ก็ ตรงนี้ลมจะเบากว่าหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามีแนวต้นไม้บังนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ใช้ คันเบ็ดทำที่วางคันคันนึงนะครับ <laughs> ไม่มีที่วางคันเลย ครับอันนี้ก็ลองห้อยไส้เดือนดูนะครับ ครับย้ายมุมกล้องมาเข้าร่มนะครับ เมื่อกี้ปลาดึงสายสีส้ม แต่นิ่งไปละ อ่ะคันดำสายดำสายดำ อยู่ไหมล่ะ รู้สึกว่า เออน่าจะอยู่ ครับ อ่ามีน้ำหนักนะครับผม กระมังครับ กระมังนะครับ กินเม็ดโฟม ลากปี๊ดลากปี๊ด นะ เป็ดเล็กด้วยครับ <laughs> เฮ้ยลากปี๊ดเลยเว้ยเฮ้ยตีสองตัว ตีสองตัว ยกได้ไหมเนี่ย โอ้ยกได้ครับ ติดสองตัว <laughs> ปลาทูครับผม <laughs> กำมังโบกับตะเพียนน้อยนะครับ เออ มังไซส์สวยนะครับผม ลากปีดเลย <laughs> นี่ครับกำมังที่นี่ครับ ไซส์แบบนี้ก็สุดยอดเลย เต็มมือนะครับ เอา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  อยู่ไหมล่ะ
เปลี่ยนก็ได้ดูดูให้
มันหนักหนักว่ะ <laughs> มีมี
มีมีตัวปะ อันนี้ไส้เดือนนะ
เนี่ยไส้เดือน
เออขยง
<laughs> ขยงนะครับ กระติ้วหนึ่ง
กระดิ่งอ่ะ
ก็ขอขำๆนะครับผมวันนี้ คงเน้นอะไรมากไม่ได้
ถ่ายคลิปลงเลย
หาคลิปลง ไม่ได้ลงคลิปนาน รู้สึกมันยังไงไม่รู้ มันคนกระวนกระวายครับ <laughs> ไม่ได้ลงคลิป
ไม่ว่าไม่อยากลงนะ
หาปลาลงไม่ได้ มาทำงานไม่ทำนะเอาทำคลิปดีกว่า
ว่างๆมานาน ไม่กลัวปลาปลาขี้อีกนะ
โอ้เว้ยโซ่ โอ้ย โอ้ย เหยียบเบ็ดอีก ตะโกกนะครับ ตะโกกก็มา อยู่ไหมล่ะ อยู่ไหมล่ะ กระดุดไม้สองรอบแล้ว
เยี่ยงเยอะ
<laughs> ขยงครับ ไส้เดือนเกี่ยวก็ขยงก็ดี
ปลาอะไร กระมัง
แหมดึงทะแรงโอ้ย
อุ้ยปลาสร้อย
โคตรสร้อย <laughs> โอ้โหสร้อยตัวเบลเลอร์เลยครับ
โคตรใหญ่อะ
ใหญ่ใหญ่ อ่ะ ตอดฟ้าฟับวัดเฟิบ
ดึงโคตรแรงเลย
ไอ้ตรงตรงน้ำไหลหน้าตกแบบถือขึ้นคนละคัน ปันติ้งตก หน้าหน้าอยู่นะ น่ะนั่งคนละฝั่งได้เลย
หัวปันติงเบ็ดสองตัวตกฮะ
เออตีเข้าน้ำไหลเนี่ยมันถือรอเลย
ตอนแรกก็มีไอ้ทำไอ้เบ็ดสองตัวปันติง แต่ไม่ได้เอามา
ดำดำเอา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  ดึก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 
เฮ้ยมีตู้
โอ้โห เอาเอาเอา อะไรเนี่ยไลฟ์ไลฟ์คลิปเด็ดเข้าเนี่ย
อืม
โอ้ยโอ้หันในกล้อง
กลับมา
นี่ กำลังมาอีกหนึ่งครับผม สายสวยอยู่ ตีเข้าน้ำไหลนะครับ กินแน่นอน ส่วนคันริมริมนู้นจะไม่ได้ตีเข้าน้ำไหล
หวังที่นี่แรงดีนะ ใส่ดำ
ไอ้ดำว่าไง
ใส่ดำมากด้วยวะนะ
ครับก็เดี๋ยว
กดถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อกี้ได้ยินเสียง
นวลจันทร์มาอีกหนึ่งนะครับผมเอ้ยนวลจันทร์ <laughs> กำมังพูดถึงนวลจันทร์ <laughs> กำมังครับหนึ่ง <laughs> เอาอะไรล่ะ
ในทีมมีอะไรบ้าง
ขนมปังโคนถ้วย
มีกะทิ ช็อกโกแลต วานิลามะนาว สตรอเบอรี่
เอาขนมปังกะทิ
โอ้โหมะนาว
นะครับก็อย่าพักกินไอติมก่อนนะครับ
ได้ปลา
พอพอได้ครับผม
ได้ปลาไหลปลาปลานี่เหรอ
ปลา กระมังปลาตะกก
อ๋อ
ปลาสร้อย กินติมนะครับติม ที่นี่ก็จะ มีถุงพลาสติกรองให้ด้วยนะครับมีช้อนให้ด้วยนะเยี่ยมเลย
เท่าไหร่ครับ
ดู ดึงเบามากอะ โอ้โหไอ้แหยง เอ้ครับผากิน ไม่วัดด้วยเป็นไง ไม่วัดด้วยไม่วัด ไม่เดือน ได้เดินทางนู้นป่ะ
เออ ไม่ได้ใช้เด็ดแล้ว
วงมาเลยครับ
ไม่ต่ำกว่าสอง สองสองขีด
ไม่ถึง ขีดหนึ่งจะถึงหรือเปล่า <laughs> มาแล้วครับตะเพียนจิ๋ว ครับเมื่อกี้ก็หลังจากได้ปลาตัวเมื่อกี้ครับก็ปั้นตีลงไปก็มันจะเปิดกล้องนะครับ ลงไปก็กำลังวางคันนะปลาดึงครับขยง แทบจะคามือเลย <laughs> ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย
ไม่อยู่ไม่อยู่อยู่อยู่ ตรงนี้ปลากินไม่ค่อยกล้าวัดแรง ปลาฉีกหมดแล้ว มีแต้มเอากล้องกันไหน
นู่นอยู่นู่น
อ๋อนี่หนึ่งแต้ม วนห้ากล้องรอบเลย เหี่ยวอยู่
อุ้ย อุ้ย เฮ้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
ดึงแรงนะ
ตัวสิดึงแรง กำมังดึงแรง
กำลังนะ
กำมัง หนึ่ง
มาเรื่อยๆนะ แรกๆก็เงียบหน่อย หลังๆชักไหลครับ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาต้องกลับแล้วครับเดี๋ยวไปดู
หนึ่งโมงครึ่ง
ปลากัน เดี๋ยวต้องไปรับหลานนะครับช่วงบ่ายก็กลับไปพักผ่อนแป๊บนึงก่อน เล่นน้ำโชว์ไปทีไหม
เอาไหมจะช่วย
ไม่เอาไม่เอา ปลาดิ้นหน่อยดิ
โอ้ยปลาเต็มเลยปลาดิ้นละ
ยกขึ้นมามันไม่ซ่าเลยวะ
เออ
เออ ปลาที่ได้นะครับ ปลากระมังนะครับปลาสร้อยปลาโกก ขยงนะครับตะเพียน
น้ำก็เลยเข้าตาเลย
เออ ก็ใช้ได้อยู่ครับ ทีแรกคิดว่าจะไม่ดีแล้วไปไปมามันก็มาเรื่อยๆครับ
อืมแต่ตัวไม่ใหญ่วันนี้
เออตัว โอเคอยู่
มีไซส์สวยๆไม่กี่ตัว
เออ
ไป กลับบ้าน
ครับก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ เรื่องหยกปลาเอาไว้ก่อนครับ หลังจากออกไปแห้วกันหลายรอบแล้วก็เลย เลื่อนระยะเวลาไปก่อนครับช่วงนี้ยังไม่หนาว มันมีร้อนมีฝนมาแทรกนะครับ ลมแรงด้วยก็เลย กลับมาตกปลาเก็บไปก่อนนะครับผม โอเคเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
เอาชื่อนี้ก็